เพชรศินุบลก็อันตราย
3 ยกครับ 3 ยก
3 ยกห้ามใช้ศอกเขาตกลงกันแล้ว 9,000 รับทราบกติกาแฟนหมัดแฟนมวยครับ
ใครใช้ถือว่าฟาวนะครับห้ามใช้นะครับ
ห้ามแทงกระจับกัดหูใช้ศอก หัวชน
เผลอๆก็ชนอยู่
จระเข้ฟาดหางนี่ได้
เผลอๆก็แกล้งชนอยู่นะ
<laughs> โอ้ นะครับ3 ยกห้ามใช้ศอกครับ ยกที่ 1ครับ บาดแดงนี่ก็จะตอร์ปิโดครับ
โอ้ดูแก
ตอร์ปิโดทอมมี่
เดินการดมวยจี้มาเข้าหาเลยนะนี่ ไอ้เจ้าจ่าหนึ่ง
9,000 9,000 3 ยก
เอา
กติกาห้ามใช้ศอก
จ่าหนึ่ง
จาหนึ่งตอร์ปิโดโจเลสซิ่ง66แดง นำเงินก็ทอมมี่สิทธิ์
เอา ช้างโชว์
เพชร
แม่เห็นตัวอ้วนๆอย่างนี้นึกถึงเจ้า
อุบล พริ้วนะพริ้วนะนี่
สุดยอดศิษย์ครูอินนะ
พริ้วนะนี่
พี่อุทิศ
สุดยอดสิทธิ์ครูอินนี่โอ้เกรดเอเลยครับ
ยกที่หนึ่งครับอาจารย์นำไปบนเวที
โอ้แกแย่ค้ำไว้เลยครับ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
จ่าตอร์ปิโด
แกเดินเข้าหาซ้ายแย่ไว้เลย
จ่าตอร์ปิโด
กางเกงนี่ใหญ่สุดแล้วนะครับนี่พอ
ทอมมี่
จ่าตอร์ปิโดใส่นี่เหมือนกับไม่ใส่กางเกงน้องเลย
ไม่มีศอกนะห้ามใช้ศอกนะ 9,000 ไปกับ3 ยก
ดูกางเกงอย่างนี้เวลาเตะนี่น่าจะมีผลนะพี่อุทิศ
มีผลมีผล
มันอาจจะตึง
คล่องนะรุ่นใหญ่แต่คล่องนะ
โอ้หมัดคืนครับ
ช้างชนช้างเลย
ทอมมี่ครับทอมมี่ก็พยายามหมุนไปเรื่อยครับ
โอ้ อาศัยความ สูงความใหญ่เบียดเข้าหาครับ จ่าหนึ่งตอร์ปิโด
ทอมมี่เพชรสินอุบลน้ำเงิน จ่าหนึ่งตอร์ปิโดนี่แดง
จ่าหนึ่งจ่าหนึ่ง
ทอมมี่น้ำเงิน
จ่าหนึ่ง
3 ยก
ออกอาวุธด้วยนะจ่าหนึ่งนะ
ห้ามใช้ศอก
เอาผ่านไปแล้วครับ 9,000 ครับ โอ้เดินขู่เดินสายนี่ ไม่วัดระยะไว้เลยครับ จากตอร์ปิโด
โอ้ นี่
ถือตลับเมตรขึ้นไปด้วยนะจ่าหนึ่ง เอาซ้ายวัดไว้เลย
แรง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  รุ่นใหญ่แต่ไม่อึดนะนี่
อ้าวทอมมี่
เร็วเร็ว
ทอมมี่ทอมมี่
9,000 กับ 3 ยก
อย่าหนีอย่าหนีทอมมี่อย่าหนีเยอะ อย่าหนีเยอะอย่าหนีเยอะออกโต้ด้วย
ยกที่หนึ่งครับ
อยู่บนเวทีต้องสู้นะนี่ บอกว่าอย่าหนีครับทอมมี่อย่าหนี โอ้เตะไปโดนกระจับครับ ไม่ต้องไปเดินตามเขาเดินคู่เบา
ขอโทษกันครับขอโทษกันครับ เห็นคู่นี้เรานึกถึงช็อต ฝาเขียวกับ ช็อตทางด้านเซียนโอ๊ตนะเนี่ย <laughs> ฟังก่อน
มวยมีทุกคืนครับเพราะฉะนั้นก็พ่อค้าแม่ขายก็จับเอาไว้นะครับ
ยกต่อไปยกที่สองครับ จากหนึ่งตอร์ปิโด ทอมมี่ ยกสอง
ทอมมี่นี่ไม่ต้องถอยแล้วยกนี้ต้องสู้แล้ว
ทอมมี่ทอมมี่
เอาจริงเอาจริงครับ
ทอมมี่
จากหนึ่งตอร์ปิโดทอมมี่
เล็กกว่าก็ต้อง ผู้ยิงมวยเล็กนี่ ไม่ให้ถอยนะตามหลักมวยเล็กต้องเดินเข้าหา นี่ให้มวยใหญ่ให้มวยตัวใหญ่เดินนะ
โอ้มาเอาโดนแล้วแม่อยู่ไม่อยู่ครับ จ่าหนึ่งตอร์ปิโดนี่แม่สวนทะเลาะแล้วเสีย
เอาโอ้ยจ่าหนึ่ง
ปัดคืนทอมมี่ปัดไป มันต้องสู้นะทอมมี่ต้องสู้
จ่าหนึ่ง
ออกอาวุธครับต้องทำครับ
จ่าหนึ่งนี่
แม่คู่นี้ เบียดนะครับน้ำหนักปล่อยครับ
จ่าหนึ่งตี ต่อย
ตอร์ปิโดโจเลสซิ่งนะ
จ่าหนึ่งเอารถ10 ล้อบดรถสองแถวแล้ว
ทอมมี่สิบ เพชรพุทธอุบล
แต่
3 ยกนะตอนนี้ยกสอง
จ่าหนึ่ง ตี กดลงมาตี เอามาด้วยเอาด้วย
เริ่มปวดจะงอแล้ว
ทอมมี่เริ่มหายใจยาวแล้ว จ่าหนึ่ง
ยกสองนะ กำหนดไว้ที่3 ยก
จ่าหนึ่งจี้มันเดินเข้าหาต่อย จับยังไม่ได้
อ้าวโดนเหมือนกันนะโดนเหมือนกัน แม่แต่ยังไม่ต่อเนื่องครับทอมมี่เอาประคับ โดนฮุกมา
ทอมมี่
เอา เอา เอา
ฮึดแล้ว
มันต้องสู้มันต้องสู้อย่างนี้
ทอมมี่แกมีหมัดดี
เอา
ต้องใช้บ่อยๆ
โดนแล้ว เอากลับมาเอากลับมา
จ่าหนึ่งที่มีแข้งมีเข่า ทอมมี่มีหมัด
โอ้โหโดนเข่าคืน
ต่างคนต่างเป่าปากแล้วตอนนี้
สองยกผ่านไป
แล้วก็ทางด้านอีคิวซังเพชรน้องฟิล์ม แจ้งด้วยนะครับ แล้วเอามาด้วย15,000ถ้าไม่มีก็มาบอกด้วยนะครับ จะได้คืนไป ทางด้านอีคิวซัง
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ จ่าหนึ่งตอร์ปิโดโจเลสซิ่ง66แดงทอมมี่เพชรอุบลน้ำเงิน ยกสุดท้าย
อ้าวจ่าหนึ่งจ่าหนึ่งจ่าหนึ่งตอร์ปิโด
โอ้รุ่นยักษ์รุ่นใหญ่
แข้งขวาตามด้วยหมัดครับ แม่ใจเย็นครับทอมมี่
ใหญ่สุดในวันนี้
ทอมมี่
9,000ยกสุดท้าย
อ้าวทอมมี่มีหมัดก็ต้องใช้หมัดครับ
โอ้
โอ้
แม่หมัดแน่นเหมือนกันครับทอมมี่หมัดแน่นเหมือนกัน
โดนเหมือนกันนะนี่โดนนะนี่
จ่าหนึ่งแกก็มีหมัดมีเข่า ทอมมี่นี่แก พยายามจะใช้หมัดนะครับ
เอาให้ต่อเนื่องครับ เวลายังเหลือเยอะแม่กระแทกซ้าย
แกโดนแย่หมัดซ้ายเข้ามา นี่
โอ้
ยกสุดท้าย
ขวาไปเลยครับเอาฮุกซ้ายเอาบัตรครับ
ขวา อัปเปอร์คัต
โอ้
โอ้หมัดคืนเอาคืนเอาโดนแข้ง
โอ้ นี่ครับมีหมัดมีแข้ง จ่าหนึ่งตอร์ปิโด
ทอมมี่นับเงิน
ในขณะที่ทอมมี่วันนี้ มีหมัดแล้วก็ไม่ค่อยต่อยหมัดครับ ต้องใช้อาวุธที่ตัวเองถนัดให้เกิดประโยชน์ครับ
โอ้ดูการพับครับยังกับงูจงอางแล้วตอนนี้
แกยกไว้เลยนะครับ
ทำวัดระยะไว้เลยครับ
ชกเป็นกระแสนศักดิ์คงสุบินนะครับจี้
โอ้แข้งขวาขึ้นมาครับ
แสนศักดิ์คงสุบินนี่สายเอาไว้ค้ำเอาไว้วัดระยะ อ้าว
นี่พอทำก็ถือว่าทำได้ดีครับทอมมี่ แต่ยังดึงเกมไม่ต่อเนื่องครับ ทำไปก็อ่อนไปขวา
ยกสุดท้ายมายกสุดท้าย จบครับจบครับ
ผ่านไปคู่ยักษ์ใหญ่ คู่ยักษ์ชนยักษ์ ยักษ์วัดโพชนยักษ์วัดแจ้ง
รอผลแป๊บหนึ่ง
ยักษ์วัดแจ้งชนยักษ์วัดโพเดี๋ยวก็รู้ คำตอบสุดท้าย
จ่าหนึ่งตอร์ปิโดโจเลสซิ่ง66ยินดีด้วยครับ